ครับก็ตอนนี้ผมอยู่ในร้าน Phuket Town แล้วนะครับผมกับ Toze Channel กับไทยแลนด์แม็กเที่ยวสุดขีดครับตอนนี้อยู่ที่ร้าน Phuket Town แต่อยู่ทองหล่อซอย 4 นะ โอเคไหมเหมือนยกภูเก็ตมาไว้ในกรุงเทพกันเลยทีเดียวนะครับผมมีลูกคิดด้วยนะ ใครไม่คิดลูกคิดครับผม แล้วก็ อันนี้เป็น อะไรนะธนาคารชาร์เตอร์ใช่ไหมซึ่งเป็นมุมที่ใครมาภูเก็ตก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ตรงนี้ทำให้คิดถึงแบบ สไตล์แบบ บ้าบายย่าหยาเนาะ แบบเป็นตู้เก็บของอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ Phuket Town นะนี่โอ้โห คลาสสิกดีไหมครับ ไม่ธรรมดาทีเดียวร้านนี้ ถึงขนาดแบบ ยาย่าหญิงยังการันตีนะครับ โอ้โห ใช่เพราะผมไม่ได้ไปภูเก็ตนานมาปีกว่า เลยต้องมาแบบ เก็บกินบรรยากาศให้มันหายคิดถึงซะหน่อย นะครับ แล้วก็นี่รูปอะไรครับอ๋อนี่ ชุด ยาหยานะครับผม นะก็คือมากับบ้าบ่ายมาบ่ายกับยาหยา นะครับแล้วก็มีเมนูนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนใต้ คนภาคไหนก็กินได้หมดถ้าจะมากิน ไม่มีปัญหา นะครับอันนี้ก็ เห็นเราคิดถึงแบบตึกชิโนโปรตุกีสเมืองเก่าภูเก็ตกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นถนน ดีบุก ถนนเยาวราชถนนพังงาถนนระนองถนนถลางถนนตะกั่วป่านะครับ มีถนนอะไรอีกไหม <laughs> นึกได้ช่วยนึกหน่อย นะครับโอเคแล้วก็อันนี้ก็ชุดย่าหยานะครับมีตัวแบบมีตัวอย่างครับของการใส่ชุดย่าหยาเขาใส่กันแบบนี้ นะครับ ถ้าสนใจแล้วก็ แวะเวียนมา ที่นี่ได้ครับ ทองหล่อซอย 4ครับ โอเค เดี๋ยวช่วงต่อไปครับ ผมจะ มา รีวิวนะครับว่าที่ผมกินเนี่ย จะเป็นยังไงบ้าง แต่ช่วงนี้ครับ พักกันก่อนสักครู่นะครับ